สวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year สำหรับชาวราศีกันย์นะมาดูกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีกันย์ในปี สองพันหกสิบแปด ภาพรวมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ปี หกเจ็ด ต้นปีที่ผ่านมา ยังล้มลุกคลุกคลานได้และเสียยิบย่อยไปหมด ปลายปี ก็ยังต้อง ระวังระแวงอยู่อีกเล็กน้อย ปี สองพันหกสิบแปด ต้นปีดาวร้ายๆต่างๆยังคงกดดันอยู่อดทนไว้อดทนไว้อดกั้นไว้ พอวันที่ สิบสาม พฤษภาคมทั้งพฤหัสและเสาร์ได้ตำแหน่ง ส่งเสริมมากกว่าส่งเสีย เป็นอุดมเกณฑ์จึงมีโอกาสการเงินดี การงานครอบครัวการงานความสัมพันธ์ล้วนแล้วดียิ่งเมื่อพฤหัสทับเรือนกระดำพระและพฤหัสเดิมเป็นเกษตรด้วยนะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทรัพย์เพิ่ม ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาระวังอ้วนนะคะการเงินต้นปียังไม่ค่อยคล่องมือซักเท่าไหร่นะแต่ไม่ขาดนะ บริหารให้ผ่านการเงิน สะสมในรูปแบบทรัพย์สินจะมีผลดีสำหรับคุณมากกว่าการถือเงินสด ความรักคนโสดจะเจอคู่ในการทำงานต้องใจเย็นเพราะคู่ที่ดีจะมาช่วยสร้างความก้าวหน้าและความสำเร็จให้คุณเขาอาจจะเป็นคนที่ละเอียดเบอร์หนึ่ง จนบางครั้งคุณอาจจะรำคาญ และเลิกใส่ใจ ด้วยความที่ชาวราศีกันย์คุณก็เป็นคนละเอียดเบอร์หนึ่งเช่นกันมีความอิสระมากอยู่แล้วใจเย็นแล้วคุณจะได้มากกว่าเสียและจะดียิ่ง คู่ในปีนี้ถ้าคุณเจอคุณจะได้คู่ที่ดียิ่งใช้คำพูดนี้สุขภาพระวังความเครียดการนอนไม่หลับมีผลให้เสียสุขภาพมากๆกระดูกเส้นเอ็นเจ็บ กระดูกทับเส้นประสาทชาความดันจะอยู่ กับคุณไปสองปีครึ่งเป็นเป็นหายหายดูแลให้ดีอย่าประมาทขยันไปหาหมอเพราะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ เอาละนี่คือภาพรวมนะรายละเอียดทำไม ภาพรวมของชาวราศีกันในปีหกแปดจึงเกิดขึ้นแบบนี้มาดูที่ดาวเสาร์ก่อนเลยเสาร์ทับภพปัตตนิ ต้องระวังเรื่องความรักและครอบครัวเป็นพิเศษคนโสดก็ ยากที่จะมีคู่ที่ดีและถูกใจได้ดังนั้นไม่ควรหาคู่ในช่วงนี้มันเสียหายมากกว่าที่มันจะได้รับสิ่งดีๆชีวิตไม่ราบรื่นดวงแตกถือศีลกินเจ อันนี้หมายถึง เรื่องเสียนะเรื่องดีก็มีเสาเวลาให้คุณให้มหาศาลเสาเข้าเรือนพระรหัสโชคชุกสุขเจริญเชียวนะเห็นไหม เสาไม่ได้ให้อะไรใครง่ายๆ นะแต่เขาไป มีผลเสียกับเรื่องคู่ครองเท่านั้นเอง เสาอริปัตตนิสัมพันธ์กัน เสาร์ปุตตะปัตตนิสัมพันธ์กัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ จะให้ลาภใหญ่โต คุณจะได้ลาภจากคู่ครอง นะปลายปีจะมีโชคดีเงินทองคู่ นะแต่ต้องระวังบุตรจะสร้างความกังวลใจให้กับคุณ การมีคู่ต่างวัยจะแก้ไขชะตาชีวิตในการ ดวงแตกในชีวิตคู่ของคุณได้ ชีวิตคู่จะถูกความเศร้าเข้ามาเยือน เช่นบ้านของคุณ มีคนสร้างปัญหา ทำให้คุณต้องมานั่งแบกภาระ ดังนั้น การที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องนี้ก็คือ ให้คุณเดินทางบ่อยๆนะสำหรับชาวราศีกันนะคะ และคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะต้องระวังเรื่องคู่ครองป่วย นะคู่ครองอาจจะป่วย หรือลาจากกันไป จะจากไปหรือจากตายนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งของดาวใครดาวคันดาวใครดาวมันดวงใครดวงมันนะคะ ห้าพฤษภาหกแปดหลังจากนั้นดาวราหูจะย้ายจะส่งผลดีมากๆสู้แล้วรวยเนี่ยนะสู้แล้วรวยราหูทับภพอริ คุณจะมีความกังวลกับลูกหลานบริวารแต่คุณจะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ร่ำรวยมากถ้ามีสุภเคราะห์ร่วมด้วยยิ่งดีมาก ปัตตนิอาริสำหรับราหูนั้นราหูเป็นเกษตรเป็นมหาจักร นะ จะได้เป็นใหญ่เดินทางต่างประเทศมีโอกาสสูง มหาจักรนี่ถือว่าสู้แล้วรวยต้องลุยต้องลุยลุยลุยอย่างเดียวสำหรับชาวราศีกันเป็นช่วงฟ้าเปิดเปิดแบบเปิดกว้างมากๆเลยกันนี่ชีวิตเปลี่ยนแปลงสดใสร่ำรวยเพราะดาว เสาร์ราหูพฤหัสถ้าเรื่องฐานะการงานการเงินมั่นคงมาก นะอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยกับเรื่องคู่ครองพฤหัสเข้าทับภพกรรมะมีความมั่นคงในชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวได้มีโอกาสทองจะได้รับผิดชอบงานใหญ่ๆที่สำคัญผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเกื้อกูลเห็นความสำคัญแต่เหน็ดเหนื่อยหัวโตแน่นอนปวดหัวในงานมีทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย แต่ดวงดีมากกว่าเสียปีหกแปดมีโอกาสสร้างฐานะขึ้นมาอีกครั้งใครที่ ล้มลุกคลุกคลานมาถึงสิบแปดปี ปีนี้แหละจะเป็นปีที่เกิดใหม่ พระรหัสพันธุกรรมะการงานจะดีในปีหกแปดอย่างมั่นคง พระรหัสปัตตนิกรรมะนะคะ ถ้าเป็นงานสาธารณะนะและเป็นงานที่ทำร่วมกับคู่ครองก็อาจจะช่วยกันส่งเสริมให้โดดเด่นมากขึ้นก็ได้พระรหัสสุภกรรมะ หนึ่งตุลาถึงยี่สิบสองพระรหัสจะเสิร์ชไปที่ราศีกรกฎจะมีโชคดีเรื่องการงานการเงินและคู่ครอง นะคู่ต่างวัย คู่อายุน้อยกว่ามากๆคู่อายุมากกว่ามากๆเป็นคู่ที่ดีสำหรับชาวราศีกันทั้งชายและหญิง ตบมือให้กับชาวราศีกันหน่อยสำหรับโชคใหญ่ที่กำลังจะมาความร่ำรวยที่กำลังเบิกทาง นะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตลอดปีสองพันหกสิบเจ็ดนะและอย่าทิ้งกันขอให้ปีหกแปดนี้ ติดตามกันต่อไป สิ่งที่พี่นำมาเสนอให้ เป็นคุณมากกว่าโทษนะคะ เราส่งเสริมกันในเรื่องดีๆ ดีกว่า เตือนกันในเรื่อง เอ่อ ให้มีความปลอดภัยไม่ประมาทในชีวิต อันนี้ก็เป็นลาภอันประเสริฐของคุณและพี่ที่ได้มาเจอกันนะคะ แม้จะเจอกันในออนไลน์ก็ตาม วันนี้ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ สวัสดีปีใหม่ เที่ยวให้สนุกนะ บ๊ายบาย ไปก่อน